วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง After Work กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกบัวหิมะกันนะครับ อันนี้เป็นบัวหิมะที่ผมสั่งมานะครับ แล้วก็ใช้ฟางคลุมไว้แบบนี้เพื่อให้ความชื้นนะครับ พอผ่านไปน่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะ มันก็จะงอกแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะย้ายไปลงที่ปลูกนะครับ กระถางปลูกของผมก็ ทำมาจาก รถขนปูนเก่านะครับ พอดีตอนสร้างบ้านก็ใช้รถขนปูนพังไป2คัน3คันนะครับ ก็เอามาใช้เป็นกระถางปลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเตรียมดินก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายต้นกล้าของบัวหิมะไปลงกระถางกันนะครับ อันนี้ก็คือ รถเข็นปูนที่มัน หมดสภาพแล้วนะครับ ผมก็เอามาดัดแปลงเป็น กระถางสำหรับปลูก ก่อนอื่นก็ต้องเจาะรูก่อนนะครับนี่ อันนี้เจาะรูระบายน้ำนะครับ เพื่อให้ระบายน้ำได้นะครับ รูก็ ใช้ดอกสว่าน10 มิลนะครับ เจาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ย้ายดินจากรถคันนี้นะครับ รถเข็นปูนคันนี้ ไปใส่ในนั้นนะครับ สำหรับดินก็น่าจะ ใส่แค่เสมอขอบก็พอนะครับ ถ้ามันยุบลงไปแล้วค่อยเอามาเติมอีกนะครับ โอเค การเติมดินก็เสร็จแล้วทีนี้ก็จะไปย้ายต้นพันธุ์มานะครับ รากน่าจะงอกแล้วนะครับ เพราะว่าดึงแล้ว มันแน่นๆ ใช้น้ำราดก่อนนะครับ ให้ดินมันหลวมๆนิดนึงแล้วค่อยดึง มีรากแล้วจริงๆนะครับ นี่ขาดไปแล้ว ส่วนหัวที่ยังไม่งอก เป็นต้นก็เก็บไว้ตรงนี้ครับ อันนี้ยังไม่มีรากงอก แต่บางคนเขาจะแยกนะครับ แต่ผมจะไม่แยก ผมจะปลูกไปทั้งอย่างนี้เลยนะ หัวใหญ่เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเอาเฉพาะไอ้ที่งอกไปปลูก ส่วนหัวที่ยังไม่งอกก็ คุมไว้ก่อนให้มันงอกแล้วค่อยหาที่ปลูก โอเค ไปปลูกกันเลย พอปลูกเสร็จแล้วก็ได้เวลารดน้ำนะครับ ก็รดไปเลย อันนี้ก็คือต้นบัวหิมะที่มีอายุได้เดือนกว่าแล้ว ก็จะเห็นว่าต้นบัวหิมะโตขึ้นพอสมควรนะครับ จากการที่ได้ทดลองปลูกนะครับ เพื่อนๆผมก็คิดว่าบัวหิมะเป็นพืชที่ ดูแลค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพียงแค่นานๆทีรดน้ำบ้างเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับ แค่1เดือนก็โตขนาดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทดลองปลูกบัวหิมะลองดูบ้างนะครับ ก็ทดลองค้นหาต้นพันธุ์จากอินเทอร์เน็ตลองดูนะครับ เพราะว่ามีโพสต์ขายเยอะแยะเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่อง After Work นะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง After Work ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่กดติดตามแล้วก็ขอให้ติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปนานๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ